ครูวัฒนาสวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนนะคะกลับมาพบกับคุณครูสุพรรษาศรีรพงศ์นะคะ หรือว่าครูไหมค่ะ ในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการแบ่งช่วงเวลานะคะ การแบ่งช่วงเวลาของมนุษย์นะคะ มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าจะนำไปไปใช้ประโยชน์ในด้านใดนะคะสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนนะคะ เรื่องการแบ่งเวลานะคะสองแบบนะคะ คือหนึ่งการแบ่งเวลาแบบจันทรคติค่ะ เราจะนับเวลานะคะตามการโคจรของดวงจันทร์ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าข้างขึ้นข้างแรมนั่นเอง ส่วนอย่างที่สองนะคะก็คือแบบสุริยคติค่ะ เราจะนับตามการโคจรของโลกนะคะ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของการแบ่งช่วงเวลานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการนับช่วงเวลานะคะสามแบบในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เราได้ทราบแล้วนะคะว่าการนับปีเนี่ยเราเรียกว่าศักราชใช่ไหมคะนักเรียน เมื่อปีนะคะรวมกันมากๆเข้านะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องมีคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะนะคะ ตัวตัวที่หนึ่งนะคะก็คือทศวรรษค่ะ ทศวรรษนะคะก็คือการนับช่วงเวลานะคะในช่วงเวลา สิบ ปีค่ะนักเรียน นับจากศักราชนะคะที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ จนถึงศักราชที่ลงท้ายด้วย เก้า ค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะพูดว่าทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็หมายถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น ทศวรรษ สองพัน นะคะ ก็จะหมายถึงปี สองพัน นะคะ ถึง สองพันเก้า นั่นเองค่ะทศวรรษนะคะจะเป็นที่นิยมใช้กันในช่วงเวลาของคริสตศักราชค่ะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงเวลาศตวรรษค่ะ ศตวรรษนะคะก็เป็นรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ โดยเป็นการนับศักราชนะคะที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ หนึ่ง จนถึงศักราชที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะกล่าวถึงศตวรรษที่สองนะคะ ก็คือการนับช่วงเวลาจากปี หนึ่งร้อยหนึ่ง จนถึง สองร้อย ค่ะ เราก็เรียกว่าศตวรรษที่สองนั่นเองนะคะ ช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีนะคะ หรือว่าศตวรรษเนี่ยสามารถที่จะเรียกได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ การนับแบบพุทธศักราช เราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษนะคะ ส่วนการนับแบบคริสตศักราช เราจะเรียกว่าคริสตคริสตศตวรรษนะคะ ตัวอย่างเช่น พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ ก็หมายถึงช่วงระยะเวลานะคะ ตั้งแต่พศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง จนถึง สองพัน ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ก็คือช่วงพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึง สองพันหกร้อย ค่ะ ในส่วนตัวอย่างของคริสตศตวรรษนะคะ เช่น คริสตศตวรรษที่ สิบแปด ก็คือช่วงระยะเวลาระหว่างปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือช่วงระหว่างคศ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ในวันนี้ก็คือสหัสวรรษค่ะ สหัสวรรษนะคะ ก็หมายถึงรอบระยะเวลา หนึ่งพัน ปีค่ะนักเรียน นับศักราชนะคะ ตั้งแต่ศักราชที่ หนึ่ง จนถึง หนึ่งพัน ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น สหัสวรรษที่ สอง นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่ง นะคะ จนถึง สองพัน ค่ะ การนับแบบนี้นะคะ เราจะนับการลงท้ายนะคะ ลงท้ายจาก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ จนถึงศักราชที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสหัสวรรษที่สาม สหัสวรรษที่สาม ก็เริ่มจากปี สองพันหนึ่ง นะคะ จนถึง สามพัน ค่ะ ค่ะ การนับช่วงเวลาเหล่านี้นะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจ ในการอ่านเอกสารนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมความหมายเพิ่มเติมจากวิดีโอที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ความหมายช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ น้องๆ คะ น้องๆ รู้หรือไม่ว่า เวลามีความสำคัญอย่างไร เรื่องราวในแต่ละวันมีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน การใช้คำบอกช่วงเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็เพื่อให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อใด เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้น เรื่องใดเกิดก่อน เรื่องใดเกิดหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ย่อมมีผลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลัง เวลาจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา ในการศึกษาประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว ในการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ จึงต้องรู้ว่าเหตุการณ์นั้นๆ เกิดขึ้นเมื่อใด เพื่อลำดับเรื่องราวได้ถูกต้อง เข้าใจความสัมพันธ์ของเรื่องราว และเห็นถึงพัฒนาการหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผ่านไป ประวัติศาสตร์จึงมีความสัมพันธ์กับเวลา และเวลาจึงมีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การนับช่วงเวลาที่ใช้ในการเรียนประวัติศาสตร์กัน ไปติดตามกันเลยค่ะ เช้าวันนี้ที่บอร์ดประกาศของโรงเรียนมีการติดประกาศเรื่องงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เด็กนักเรียนต่างพากันมุงดูป้ายประกาศอย่างสนใจ
งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ เอ๊ะ ทศวรรษคืออะไรกันนะ
ที่ห้องเรียนชั่วโมงประวัติศาสตร์
ครูครับ เมื่อเช้าผมเห็นป้ายประกาศเรื่องงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ในป้ายบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ คำว่าทศวรรษคืออะไรครับครู
ทศวรรษเป็นคำที่ใช้บอกช่วงเวลาค่ะ อืม เป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากเลยค่ะวิน ก่อนที่ครูจะอธิบายถึงความหมายของทศวรรษ ครูขออธิบายถึงเรื่องการนับช่วงเวลาก่อนนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร การบอกเล่าเหตุการณ์จะมีคำที่ใช้ในการบอกช่วงเวลามากมาย ทั้งการบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจง เช่น วันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อวานนี้ ปีนี้ ปีหน้า ปีที่แล้ว หรือวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่นักเรียนได้ทำการเลือกตั้งประธานนักเรียนกัน และกล่าวถึงช่วงเวลาแบบกว้างๆ ที่ไม่ระบุเวลาแน่นอน เช่น การบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นอกจากการใช้พุทธศักราช หรือคริสตศักราช เพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งปีแล้ว สำหรับการนับช่วงเวลาที่ยาวนาน จึงได้มีการกำหนดช่วงเวลาออกเป็น สิบ ปี หนึ่งร้อย ปี หนึ่งพัน ปี เรียกว่า ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ
สิบปี ทศวรรษ หนึ่งร้อยปี ศตวรรษ หนึ่งพันปี สหัสวรรษ แล้วหมายความว่ายังไงครับ
ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา สิบ ปี การนับทศวรรษนิยมใช้บอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชเป็นหลัก โดยนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขเก้า ตัวอย่างเช่น ทศวรรษที่ ยี่สิบ นับตั้งแต่คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันยี่สิบเก้า ดังนั้นทศวรรษ สองพันยี่สิบ จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันยี่สิบเก้า แต่ในปัจจุบันนิยมใช้คำว่าทศวรรษในการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชด้วย เช่น คำกล่าวว่านักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในทศวรรษที่ ห้าสิบ ประเทศไทยจะมีน้ำท่วม ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีใครจะถามเรื่องทศวรรษเพิ่มเติมไหมคะ เอาล่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว ป้ายงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่วินถามครู หมายความว่าอย่างไร
หมายถึงงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ผมจำได้ หนึ่งร้อย ปี ศตวรรษ เพราะฉะนั้นศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก แต่การนับศตวรรษนั้นจะมีข้อแตกต่างจากการนับทศวรรษค่ะ การนับศตวรรษเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งและสิ้นสุดที่หนึ่งร้อย การนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษนิยมใช้ทั้งการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชและคริสตศักราช ศตวรรษของพุทธศักราชเราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อยเป็นพุทธศตวรรษที่หนึ่ง เรามาลองนับช่วงเวลากัน เมื่อพุทธศตวรรษที่หนึ่งหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชหนึ่งถึงพุทธศักราชหนึ่งร้อย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบหกหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหนึ่งถึงพุทธศักราชสองพันหกร้อย นักเรียนคะ ถ้าเราอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชสามพันหนึ่งถึงพุทธศักราชสามพันหนึ่งร้อย เราจะนับช่วงเวลาเป็นพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะ ใครตอบได้บ้าง
ผมครับ พุทธศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด ครับ
เก่งมากค่ะโจ๊ก สำหรับศตวรรษของคริสตศักราชเราจะเรียกว่าคริสตศตวรรษ คือนับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อยเป็นคริสตศตวรรษที่หนึ่ง เมื่อคริสตศตวรรษที่หนึ่งหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชหนึ่งถึงคริสตศักราชหนึ่งร้อย คริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชสองพันหนึ่งถึงคริสตศักราชสองพันหนึ่งร้อย ขณะนี้เราอยู่ในคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่คะ คริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษซึ่งหมายถึงช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นด้วยเลขหนึ่งไปจนถึงปีที่ หนึ่งพัน เป็นสหัสวรรษที่หนึ่ง การนับช่วงเวลาสหัสวรรษของพุทธศักราชนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่ หนึ่งพัน เรียกว่าสหัสวรรษที่หนึ่งของพุทธศักราช ตัวอย่างเช่น สหัสวรรษที่หนึ่งของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชหนึ่ง ถึงพุทธศักราชหนึ่งพัน สหัสวรรษที่สองของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชหนึ่งพันหนึ่งถึงพุทธศักราชสองพัน โอ้โห ช่วงเวลาของสหัสวรรษนานจังค่ะครู ตั้ง หนึ่งพัน ปี ใช่แล้วค่ะ เม เราสามารถใช้คำต่างๆ ตามรอบช่วงเวลาในการนับของคำนั้นๆค่ะ แล้วถ้าเป็นสหัสวรรษที่สี่ของพุทธศักราช เราจะนับช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชอะไรคะ หนูตอบได้ค่ะ สหัสวรรษที่สี่ของพุทธศักราช คือเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สามพันหนึ่ง ถึงพุทธศักราช สี่พัน ถูกไหมคะครู ถูกต้องจ้า เก่งมากค่ะ ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษของคริสตศักราช นับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่ง ไปจนถึงปีที่ หนึ่งพัน เรียกว่าสหัสวรรษที่หนึ่งของคริสตศักราช ตัวอย่างเช่น สหัสวรรษที่หนึ่งของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชหนึ่งถึงคริสตศักราช หนึ่งพัน สหัสวรรษที่สองของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ถึงคริสตศักราช สองพัน นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อครั้งที่เริ่มคริสตศักราชปี สองพัน ที่ผ่านมา ทั่วโลกต่างร่วมกันเฉลิมฉลองสหัสวรรษที่สองกันอย่างยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ทั้งนี้นักเรียนเข้าใจการนับช่วงเวลากันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะคุณครู เมื่อน้องๆเข้าใจความหมายของการนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันแล้ว ในคาบเรียนต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับคำเหล่านี้มากขึ้น ด้วยการหัดอ่านบทความหรือประกาศที่มีคำเหล่านี้กันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ นักเรียนก็ได้ไปชมวิดีโอแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทบทวนนะคะ การนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ รวมทั้งความหมายและการนำไปใช้ใน PowerPoint อีกรอบนึงค่ะ นักเรียนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ช่วงเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สาระที่สี่ ประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ตัวชี้วัดชั้นปี นับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้ สอง คำนวณและเทียบทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้ สาม มีความสนใจใฝ่เรียนรู้เรื่องการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ สี่ นำความรู้เรื่องการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เวลาและศักราชนะคะ การแบ่งช่วงเวลาของมนุษย์เนี่ยจะมีหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการนำไปไปใช้ประโยชน์ค่ะ เช่น การแบ่งช่วงเวลาเป็นวัน เดือน ปี วินาที ชั่วโมง พุทธศักราช คริสตศักราช เป็นต้นค่ะ วันก็หมายถึงระยะเวลาที่โลกของเรานะคะ หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ทำให้เกิดกลางวัน สิบสอง ชั่วโมง และกลางคืน สิบสอง ชั่วโมง เราเรียกว่า หนึ่ง วันนะคะ ก็คือมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนเดือนหมายถึงระยะเวลาที่พระจันทร์นะคะ หรือว่าดวงจันทร์เนี่ยหมุนรอบโลก หนึ่ง รอบ เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบเก้า วันครึ่งนะคะ แล้วก็ปีเนี่ยก็จะหมายถึงระยะเวลาที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ เป็นเวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ การนับเวลาเป็นวัน เดือน ปี มีทั้งแบบจันทรคติและแบบสุริยคตินะคะ การนับเวลาทางจันทรคตินะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจันทรคติย่อมหมายถึงดวงจันทร์แน่นอนนะคะ จันทรคติเนี่ยเป็นการนับเวลาโดยยึดการโคจรของดวงจันทร์นะคะ ที่หมุนรอบหนึ่งรอบนะคะ เราจะเรียกวันทางจันทรคติว่าข้างขึ้นกับข้างแรม ข้างขึ้นก็คือวันที่พระจันทร์เนี่ยจะค่อยๆสว่างขึ้นจนถึงพระจันทร์เต็มดวง เราเริ่มนับตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำค่ะ ส่วนข้างแรมก็คือวันที่พระจันทร์ค่อยๆมืดลง ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำ ไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำ รวมระยะเวลาข้างขึ้นและข้างแรมจะเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ รูปภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นรูปของการโคจรของดวงจันทร์ค่ะ นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าการโคจรของดวงจันทร์เนี่ยถ้าเป็นข้างขึ้น ก็จะเป็นดวงจันทร์ที่ค่อยๆนะคะ ค่อยๆกลมขึ้นกลมขึ้นนะคะ จนกระทั่งเต็มดวงนะคะ เราเรียกว่าข้างขึ้น ส่วนถ้าดวงจันทร์นะคะ เต็มดวงแล้วค่อยๆรีแสงลงไปเรื่อยๆ จนเรามองไม่เห็นนะคะ เราก็จะเรียกว่าข้างแรมค่ะ รูปภาพนี้จึงเป็นการนับเวลาแบบจันทรคตินะคะ ส่วนการนับเวลาทางสุริยคตินะคะ เป็นการนับเวลาแบบสากลที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน โดยการนับวันเวลาทางสุริยคติจะยึดการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ค่ะ การนับวันจะนับระยะเวลาที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ นับเป็นหนึ่งวันหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนการนับปีนะคะ จะนับตามระยะเวลาที่โลก หมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ เป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันหรือว่า หนึ่ง ปีค่ะ คำว่าศักราชนะคะ นักเรียนจะพบคำนี้นะคะ ในตอนที่นักเรียนเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ คือการนับเวลาหนึ่งปี โดยศักราชของไทยนะคะ ที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ย เราใช้พุทธศักราชค่ะ ส่วนศักราชสากลนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะคะ แล้วเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลก ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคริสตศักราชค่ะ สำหรับพุทธศักราชนะคะ หรือว่าเราเขียนย่อว่าพศ เป็นการนับของประชาชนนะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธ โดยเริ่มนับเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพาน ไปแล้วนะคะ เป็นพศที่หนึ่ง แต่ก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ โดยพุทธศักราชนี้นะคะ ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มนับเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นพศที่หนึ่งค่ะ แต่ในบางประเทศเช่นพม่าศรีลังกานะคะ จะนับปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพาน เป็นพศที่หนึ่ง ฉะนั้นพม่านะคะศรีลังกาก็จะมีการ นับพุทธศักราชนะคะ ที่มากกว่าเราหนึ่งปีนั่นเองค่ะ ส่วนคริสตศักราชนะคะ หรือว่าคศ เป็นการนับของประชาชนที่นับถือศาสนาคริสต์ เริ่มนับตั้งแต่วันที่พระเยซูประสูติเป็นคริสตศักราชที่หนึ่งค่ะ หากนักเรียนนะคะต้องการเปรียบเทียบพุทธศักราชกับคริสตศักราช จะทำได้โดยการเทียบพุทธศักราชให้เป็นคริสตศักราชนะคะ ก็เอานะคะเลข ห้าร้อยสี่สิบสาม มาลบกับพุทธศักราชที่นักเรียนต้องการค่ะ ก็จะได้คริสตศักราชนะคะ ในทางกลับกันถ้านักเรียนต้องการทราบนะคะว่าคริสตศักราชนี้นะคะจะเท่ากับพุทธศักราชใด นักเรียนก็นำ ห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยมาบวกกับคริสตศักราชนะคะ ก็จะได้พศออกมาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ นักเรียนจะเห็นคำว่าทศวรรษนะคะ ในสื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าหนังสือนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ทศวรรษนะคะจะหมายถึงช่วงเวลา สิบ ปี มีหลักการนับคือเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เป็นปีแรกของทศวรรษนะคะ แล้วก็นับไปนะคะ สิ้นสุดที่เลขเก้าค่ะ นิยมใช้ทศวรรษในการบอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชนะคะ เช่น ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าจะเรียกว่าทศวรรษ เจ็ดสิบ นะคะ ก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลานะคะ ก็คือระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ อย่างรูปภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ เขาก็จะพูดถึงอย่าง แปด ทศวรรษอย่างนี้นะคะ ก็หมายถึงทศวรรษแปลว่า สิบ ปีใช่ไหมคะ แปด ทศวรรษก็ แปดสิบ ปีอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า ครบรถนะคะ ครบรถดราม่า ห้า ทศวรรษบ้านเชียงนะคะ ห้า ทศวรรษก็เท่ากับ ห้าสิบ ปีอย่างนี้นะคะ หรือว่า สาม ทศวรรษเนี่ยก็เท่ากับ สามสิบ ปีใช่ไหมคะ ตัวอย่างนะคะของการใช้ทศวรรษคุณครูก็บอกไปแล้ว หรือว่าจะเป็นนะคะ ทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อย่างนี้นะคะ ก็ จะเป็นระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับศตวรรษนะคะ ก็จะหมายถึงช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีค่ะ มีการนับคือเริ่มต้นนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง ตัวค่ะ เป็นเอ่อ เป็นปีแรกของทศวรรษนะคะ จนถึง หนึ่งร้อย ค่ะ เช่น พุทธศตวรรษที่หนึ่งนะคะ ก็จะหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพศที่หนึ่งจนถึงพศหนึ่งร้อย ส่วนคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะหมายถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง จนถึง สองพัน นะคะ ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ส่วนสหัสวรรษนะคะ หมายถึงช่วงเวลา หนึ่งพัน ปี มีหลักการนับก็คือเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่ง เป็นปีแรกของสหัสวรรษนะคะ จนถึง หนึ่งพัน เช่น สหัสวรรษที่หนึ่งนะคะ ก็จะหมายถึง คริสตศักราช หนึ่งพัน ขอโทษค่ะ หนึ่ง คริสตศักราชที่หนึ่งนะคะ เอ่อ คริสตศักราชที่หนึ่ง จนถึง หนึ่งพัน นะคะ ก็จะเป็นสหัสวรรษที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นพุทธศตวรรษ พุทธ พุทธสหัสวรรษที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพศนะคะ สามพันหนึ่ง ถึง สี่พัน นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะถึงความหมายและวิธีการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะ วันนี้ขอฝากการบ้านนักเรียนไปทำในหนังสือวิชาสังคมนะคะ ในส่วนของรายวิชาประวัติศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เป็นการบ้านนะคะ เพื่อทบทวนแล้วก็ฝึกความเข้าใจนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่คุณครูได้มอบหมายแล้วก็ วันนี้ได้แนะนำไปอย่างไรบ้างนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นป สี่ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหนังสือจากสำนักพิมพ์วัฒนาพาณิชย์นะคะ ที่ทำให้เราได้มีวิดีโอแล้วก็เนื้อหาดีๆในวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ให้ไปทบทวนด้วย ถ้าเกิดว่านักเรียนคนใดนะคะ ที่ไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ายังสับสนอยู่เนี่ย สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนักเรียนมากๆค่ะ ครูวัฒนะสวัสดีค่ะ